สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ซึ่งผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ PeaceBeWithYou เป็นรายการที่ส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ผ่านเสียงเพลง ถ้อยคำหนุนใจ และถ้อยคำแห่งความหวังให้กับคุณผู้ฟังที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา อยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟังนะคะ สามสิบ นาทีโดยประมาณค่ะ คุณผู้ฟังคะ บุคคลแห่งสันติสุขของเรา Person of Peace ในวันนี้นะคะ เป็นคริสตชนท่านหนึ่งค่ะ ที่มีชีวิตที่เป็นพร ท่านรักและสัตย์ซื่อต่อพระเจ้ามาตลอดค่ะ เป็นผู้ที่มีชีวิตที่เต็มล้นไปด้วยความเชื่อ ความหวังและความรักในองค์พระเยซูคริสต์อย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคริสตชนทั่วไปในการดำเนินชีวิตและในการรับใช้ค่ะ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ มหชวโรจน์นะคะ ประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทยค่ะคุณผู้ฟัง ก่อนที่เราจะไปฟังข้อคิดคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ท่านได้รับ ให้เราไปฟังเพลงที่ทีมงานจัดเตรียมไว้ให้คุณผู้ฟังกันก่อนนะคะ ไปฟังกันค่ะ
ได้ยินเสียงของพระเจ้า เรียกข้าให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ชำระความบาปหมดเวรด้วยโลหิตจากกางเขน ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร แต่ข้าเหน็ดเหนื่อยเพราะบาป พระองค์ประทานเรี่ยวแรง มาดแม้นชั่วช้าเลวทรามปานใดโปรดให้ สะอาดผ่องใส ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้าง บาปให้สิ้นกรรมเวร
My peace I give unto you.
คุณผู้ฟังคะ บุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ มหชวโรจน์ค่ะ ท่านเป็นประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทยค่ะ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์เกิดที่ประเทศจีนในครอบครัวคริสเตียน ท่านเป็นคริสเตียนรุ่นที่สาม ขณะที่ท่านอายุได้เจ็ดขวบ คุณแม่ของท่านก็ได้พาท่านเดินทางมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย พักอยู่บริเวณเชิงสะพานยศเส กรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ฟัง คุณแม่ของท่านเป็นผู้ที่มีความเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า เช่นเดียวกับคุณปู่คุณย่าค่ะ ท่านจึงได้สอบถามถึงคริสตจักรที่จะไปร่วมนมัสการพระเจ้า และก็มีผู้แนะนำให้ท่านไปที่คริสตจักรไมตรีจิตในขณะนั้นนะคะ ด้านการศึกษา ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากสถาบัน Central Baptist Theological Seminary จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องกระทั่งปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะ ซึ่งพวกเราชาวโลกก็ยังต้องปกป้องระมัดระวังตัวกันเป็นอย่างดีค่ะที่ผ่านมานะคะคุณผู้ฟังก็มีคุณผู้ฟังจำนวนมากค่ะที่ดำเนินชีวิตเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากและต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตเช่นต้องการอาหารของใช้ประจำวันต่างๆซึ่งก็ได้ติดต่อเข้ามาที่เสียงสันติผ่านทางโทรศัพท์บ้างเขียนจดหมายส่งมาบ้างหรือไม่ก็ส่งข้อความมาทางช่องทางของสื่อโซเชียลของเสียงสันตินะคะและทางทีมงานเสียงสันติก็ได้จัดส่งไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดที่กำลังฟังรายการอยู่นี้ต้องการความช่วยเหลือดังกล่าวคุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาเป็นกรณีพิเศษได้เลยนะคะโดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 จะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ค่ะ ทางทีมงานจะพิจารณาในการส่งมอบสิ่งของให้ตามความเหมาะสมและตามที่จำเป็นนะคะ คุณผู้ฟังคะ ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า มีหลายด้านด้วยกันค่ะ เช่น ด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านชีวิตความเป็นอยู่ ด้านงานรับใช้ และอื่นๆค่ะ ให้เราไปฟังกันค่ะว่า จากผลกระทบดังกล่าวนี้ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ มหชวโรจน์ มีความคิดเห็น มีข้อคิด มีคำแนะนำอย่างไรบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you.
ครับเรื่องการได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นเป็นเรื่องต่อเนื่องมานานจนถึงบัดนี้เป็นเวลานานถึงสองปีเศษซึ่งไม่เคยมีเชื้อโรคใดที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ต่อเนื่องมานานถึงสองปีเศษและบัดนี้ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะลดน้อยลงผลกระทบคือเศรษฐกิจถดถอยหลายๆธุรกิจก็ปิดกิจการหลายๆบริษัทห้างร้านแม้กระทั่งโรงงานต้องลดจำนวนคนลงทำให้คนตกงานขาดรายได้และสิ่งสำคัญคือไม่มีใครกลัวคิดว่าเขาจะไม่ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า และเชื้อก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเรากำลังต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นจึงทำให้จิตใจของเราเป็นห่วงแต่สำหรับคริสเตียนแล้วเราเชื่อพึ่งในพระเจ้าเราจะดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเจ้าทุกอย่างเชื่อพึ่งในพระองค์จิตใจของเราก็จะไม่เป็นทุกข์
คุณผู้ฟังคะ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญในโลกใบนี้ค่ะ ดังเช่น แผนการของพระเจ้าและการทรงนำของพระองค์ในชีวิตของศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ มหชวโรจน์ค่ะ ผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมท่านในการบริหารในการพัฒนางานของพระองค์ เพื่อการขยายงานพันธกิจของพระองค์ให้ก้าวไกลและเกิดผลมากยิ่งขึ้นค่ะ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ มหชวโรจน์รับใช้พระเจ้าอย่างต่อเนื่อง ด้วยใจที่สัตย์ซื่อ และด้วยใจที่สำนึกในพระคุณของพระองค์ที่มีต่อท่านและครอบครัวค่ะ พระเจ้าทรงประทานหน้าที่และความรับผิดชอบในงานพันธกิจให้ท่านมากมายค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อพูดถึงประสบการณ์การทำงานของศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ พระเจ้าทรงประทานโอกาสในการรับใช้ให้ท่านในหลายด้าน และด้วยความมุ่งมั่นในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า พระองค์ทรงให้ท่านได้มีโอกาสร่วมรับใช้ในตำแหน่งที่สำคัญต่างๆ มากมายค่ะ ในคริสตจักร ในภาค และในสภาคริสตจักรในประเทศไทย อาทิเช่น ท่านเคยเป็นมัคคนายกคริสตจักรไมตรีจิตนะคะ เป็นเหรัญญิกสภาคริสตจักรในประเทศไทยค่ะ เป็นกรรมการดำเนินงานมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยค่ะ เป็นประธานกรรมการอำนวยการคริสตจักรภาคที่ สิบสอง นะคะ เป็นประธานกรรมการบริหารโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยด้วยค่ะ ท่านยังเป็นประธานกรรมการอำนวยการอีกหลายแห่งด้วยกันค่ะ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน พระคริสตธรรมกรุงเทพ บี บี เอส พระคริสตธรรมเบธเอลค่ะ ส่วนตำแหน่งประธานกรรมการก็เป็นหลายที่อีกเช่นกันนะคะ ท่านเป็นที่ Chinese Coordination Center of World Evangelism ในประเทศไทยค่ะ และก็ยังมีที่ ซี เอ็ม ไอ อี ซี เอฟ ในประเทศไทยนะคะ ก็มีที่ Chinese Christian Mission ในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ส่วนตำแหน่งทางด้านมูลนิธินะคะ ท่านเป็นประธานกรรมการที่มูลนิธิคริสเตียนบริการ มูลนิธิไมตรีสงเคราะห์รวมน้ำใจไมตรีสงเคราะห์ มูลนิธิมิตรภาพสงเคราะห์ค่ะ และก็มูลนิธิแม่สวยสันติสุขค่ะ คุณผู้ฟังคะ ชีวิตของศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์มหชวโรจน์เต็มไปด้วยพระพรที่ผ่านประสบการณ์การรับใช้ของท่านอย่างมากมายหลายด้านเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ให้เราไปฟังศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์กันค่ะว่า ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เป็นอยู่นี้ เราในฐานะที่เป็นคริสตชนควรดำเนินชีวิตกันอย่างไร จึงจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ชีวิตของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ไม่มีสุดสำเร็จตามที่มีคำพูดหนึ่งพูดว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แต่ทุกสิ่งอยู่ที่การตั้งใจของเราเองสัตย์ซื่อขยันอดทนเอาใจใส่กับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราทำและให้เราทำจิตใจให้บริสุทธิ์ไม่ไปทะเลาะวิวาทกับใครไม่ทำตัวเป็นแค่ขวางคองที่จะเป็นที่รักของคนส่วนมากและเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าชีวิตของเราก็จะมีความสุข
คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณอยู่นะคะ โดยรายการนำเสนอข้อคิดคำแนะนำในการดำเนินชีวิตของคริสตชน ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียดไปได้บ้างนะคะ บทเพลงที่ทางทีมงานได้จัดสรร และก็ส่งผ่านถึงคุณผู้ฟังด้วยความรักและความห่วงใยก็คิดว่าคงจะช่วยบรรเทาใจที่เป็นทุกข์ของคุณผู้ฟังได้บ้างเช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงช่วงเล่าสู่กันฟังแล้วล่ะค่ะ เป็นช่วงที่น่าสนใจน่าติดตาม ซึ่งคุณผู้ฟังจะได้ฟังเรื่องราวจากบุคคลทั่วไป ที่ได้รับผลกระทบจากภัยของโควิดนี้ค่ะ จะช่วยคุณผู้ฟังได้รับรู้ว่า คุณผู้ฟังไม่ได้รับผลกระทบเพียงคนเดียว อย่าท้อใจ อย่ายกเลิกในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ แต่ให้มีความขยัน มีความอดทน เข้มแข็ง และรอคอยค่ะ คุณผู้ฟังไม่ได้สู้คนเดียวค่ะ ผู้คนในโลกใบนี้ดำเนินชีวิตสู้วิกฤตโควิดไปกับคุณผู้ฟังด้วยค่ะ ให้เราไปฟังประสบการณ์จากผู้คนทั่วไปที่ดำเนินชีวิตสู้วิกฤตไปกับเรานะคะ ไปฟังกันค่ะว่า พวกเขาเหล่านั้นต้องเผชิญกับเรื่องใดบ้าง และมีวิธีการในการแก้ปัญหาหรือหาทางออกให้กับชีวิตได้หรือไม่อย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
ก็ยอมรับว่าผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมานะครับ หรือว่าแม้แต่ในตอนนี้ก็เกี่ยวข้องกับงานโดยตรงนะครับ ผมเองนะฮะทำงานแล้วก็รับใช้ในคริสตจักร งานรับใช้ในคริสตจักรก็จะเกี่ยวข้องกับคนโดยตรง ก็ช่วงก่อนหน้านั้นเราก็มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนพี่น้อง มีโอกาสที่จะได้หนุนใจพี่น้อง แต่เมื่อโควิดเข้ามาก็เราไม่ได้มีโอกาสที่จะพบเจอ หรือว่ามีโอกาสที่จะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องได้อย่างเต็มที่นะนั้นพูดถึงการปรับตัวนะครับ ก็เราก็ใช้ช่องทางที่เรามีนะครับ ก็คือการที่จะได้ สื่อสารกับพี่น้องผ่านทาง ไลน์ ผ่านทางเฟซนะครับ แล้วก็ทางคริสตจักรเราก็มีบทเรียนมีการสอนกับพี่น้องผ่านทางออนไลน์นะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีเท่ากับการที่เราไปเจอกับพี่น้องตัวต่อตัว แต่อย่างน้อยมันก็ได้ช่วยได้บ้าง ให้กำลังใจผ่านทางสื่อโซเชียลนะครับ
โควิด สิบเก้า นะคะทำให้หนูไม่สามารถที่จะออกไปเที่ยวออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆข้างนอกได้สะดวกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็วิธีการจัดการกับปัญหาหรือว่าการปรับตัวอยู่ร่วมกับสถานการณ์ปัจจุบันได้ก็โดยการดูหนังฟังเพลงดูการ์ตูนที่ชอบทำงานอดิเรกค่ะ
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou.
คุณผู้ฟังคะ พระเจ้าได้ทรงปั้นแต่งพวกเราขึ้นมาถึงทุกวันนี้ และทุกวันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ ที่เรามี ที่เราเป็น ที่เราได้มา ไม่ใช่ความสามารถของเราค่ะ แต่พระเจ้าทรงให้โอกาสเรา ดังนั้นให้เราระลึกและตระหนักอยู่เสมอว่า ทุกสิ่งนั้นเป็นพระคุณพระเจ้า และเราจะไม่ลืมพระคุณของพระองค์เลยค่ะ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ มหาชวโรจน์ได้ให้ข้อคิดในเรื่องนี้ว่า เมื่อพูดถึงชีวิตของคนเรานั้นก็ยุ่งยากลำบาก แต่ชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าก็ดูแลอยู่ค่ะ แม้กระทั่งนกตัวเล็กๆ พระเจ้าก็ยังทรงเลี้ยงดู และเราเป็นบุตรของพระเจ้า แน่นอนค่ะที่พระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูเราท่านเชื่อว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เป็นอยู่นี้ พระเจ้าทรงดูแลเราอยู่เช่นกันค่ะ ท่านอธิษฐานร้องขอการทรงช่วยจากพระองค์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อชีวิตของเราจะปลอดภัยและมีสันติสุขในใจ ให้เราไปฟังคำแบ่งปันของท่านกันค่ะ
ผมเชื่อว่าคนจำนวนมากคงคิดไม่ถึงว่าโควิด สิบเก้า จะมีฤทธิ์เดชต่อเนื่องมาจนถึงบัดนี้เป็นเวลาสองปีเศษ และก็ได้กลายพันธุ์เป็นเดลต้า โอมิครอน และอื่นๆอีกที่จะตามมา ตอนแรกเมื่อปลายปีที่แล้วเราก็คิดว่าสองปีแล้วเชื่อว่าเข้าสู่ปีใหม่อาจจะจบลงได้ แต่ไม่คิดว่ากลับมีผู้ติดเชื้อมากขึ้น เราก็หวังว่ากลางปีนี้อาจจะจบ ถ้าไม่จบก็ขอเป็นปลายปีนี้ เชื่อว่าคนรอบข้างเราก็มีหลายคนติดเชื้อเช่นกันก็ขอพระเจ้าเมตตาผู้คนในโลกได้รอดพ้นจากการติดเชื้อในครั้งนี้ และได้จบสิ้นในสิ้นปีนี้ เพื่อทุกคนจะได้พ้นภัยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในใจก็จะกลับมา
ทีละก้าวหนึ่ง วันละนิดหนึ่ง แม้วันนี้ยังไม่ถึง ปลายทางที่หวังไว้ อาจยังมืดมน จนไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายดีสักเท่าไร แต่อย่า จะขอ ขอให้ลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆบางครั้งหัวใจ หวั่นไหวเหลือเกิน เส้นทางที่เดินอยู่นั้น จะผ่านไปยังไง หลายครั้งที่กลัว และไม่ มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ไรดีสักเท่าไร แค่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังถ้อยคำแห่งการหนุนใจ ที่จะส่งผ่านให้คุณผู้ฟังโดยศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ มหชวโรจน์ค่ะ เชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยความหวังค่ะ
ครับจากที่ได้เรียนไปแล้วในตอนต้นก็ขอให้เราทั้งหลายทั้งผู้ชมและผู้ฟังได้ดำเนินชีวิตในความถูกต้องมีสุขภาพดีความคิดแจ่มใสรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองสุดท้ายก็ฝากพระธรรมตนหนึ่งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ดังนี้ว่าสิ่งที่ตามนุษย์มองเห็นนั้นเป็นสิ่งชั่วคราวแต่สิ่งที่ตามองไม่เห็นนั้นเป็นสิ่งนิรันดร์พี่น้องที่รักทั้งหลายคุณจะเลือกเอาสิ่งชั่วคราวหรือสิ่งที่นิรันดร์อยู่ที่เราทั้งหลายเลือกกันเองขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านครับ
คุณผู้ฟังคะ หวังว่าการแบ่งปันข้อคิดและคำแนะนำจากบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ มหชวโรจน์ ประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทย จะเป็นพระพรและเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของคุณผู้ฟังอย่างมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ มหชวโรจน์อีกครั้งค่ะ ที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวเป็นพระพรแก่คุณผู้ฟังคุณผู้ฟังคะ ในช่วงชีวิตของเรานั้น มีหลายครั้งค่ะที่ต้องพบกับเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น และเราก็คิดว่ามันเป็นเหตุบังเอิญ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในพระคุณของพระเจ้า จะเห็นว่าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญเลยค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา เป็นเพราะพระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นทั้งนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ชีวิตของเราอยู่ในแผนการของพระองค์ค่ะ ถ้าเราวางใจองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่เสื่อมคลาย ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราก็จะไม่มีปัญหา ไม่ว่าเราจะพบกับความทุกข์ความเสียใจมากมายขนาดไหนก็ตามนะคะ พระเจ้าก็จะทรงช่วยเราค่ะ พระองค์จะทรงเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปด้วยพระคุณของพระองค์ไม่ว่าเราจะพบกับการทดลองที่ทำให้เราต้องมีชีวิตอยู่ในความผิดพลาด ตกอยู่ในความบาป จนยากที่จะปฏิเสธขนาดไหนก็ตาม พระเจ้าก็จะทรงเสริมกำลังเราค่ะ จะทรงช่วยเราให้เข้มแข็งที่จะเอาชนะ ข้ามพ้น หนีจากอำนาจของสิ่งไม่ดีที่เราต้องเผชิญค่ะ คุณผู้ฟังคะไม่ว่าคุณผู้ฟังจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายหรือหมดหวังเพียงใดก็ตาม คุณผู้ฟังจะมีชัยในที่สุดค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังวางใจในพระเจ้า ผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตาค่ะ พระคริสตธรรมคัมภีร์จากพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่หนึ่ง ได้หนุนใจเราว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากคุณผู้ฟังคะ ให้เราขอบคุณทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou แล้วนะคะ หากคุณผู้ฟังต้องการรู้เรื่องราวของพระเจ้า พระเยซูคริสต์มากขึ้น คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาได้ค่ะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือจะส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาก็ได้ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ หรือหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง หกศูนย์ หกสองเจ็ด ค่ะ ทางทีมงานจะส่งบทเรียนให้ท่านทางไปรษณีย์นะคะ และนอกจากนี้ทางเราก็ยังมีการเรียนผ่านออนไลน์อีกด้วยนะคะ โดยคุณผู้ฟังสามารถสมัครเรียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ study dot voice of peace dot org ค่ะ ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะค่ะ พบกับเรื่องราวดีๆ และบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำอนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังในครั้งต่อไปนะคะ ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เหตุไรใจข้าเกิดท้อถอย เหตุไรโศกเศร้าบ่อยๆ เหตุไรว่าเววังเวงใจ เห็นว่าความตายดีกว่า พระเยซูเป็นพระผู้ช่วย ทรงเป็นผู้เลี้ยงของข้า พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทย เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย อย่าให้ใจท่านวิตกเลย พระองค์สัญญาไว้แล้ว จงวางใจในพระเยซู ข้าสิ้นสงสัยไม่กลัว แม้ว่าข้าเห็นเพียงก้าวเดียว ข้า ก็ยินดีเดินตาม พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทย เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย เมื่อมาทดลองจิตใจข้า ทำให้เกิดความสงสัย เมื่อข้าถอนใจ แทนร้องเพลง เมื่อหมดความหวัง ในใจ จึงเข้าเฝ้าใกล้ พระเยซู ทรงช่วยให้ชื่นบานใจ พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทย เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย